วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โตเกียวพลาซ่าสาขาหทัยราษฎร์นั่นเองค่ะ โอ้โห
คู่นี้คือยังใหม่
อุ้ยแปดสิบบาท
หาถูกมาก
แต่เชื่อว่าแบบเอางบมาแบบพันหนึ่งอ่ะก็น่าจะได้หลายของแบบเอ๊ะ
แบบกลับไปแบบ
ได้ของกลับไปหลายอย่างเหมือนกัน
<laughs> ก็คืออู้ฟู่เลยนะมาที่นี่คืออู้ฟู่เลย
เออ คนนี้จีว่า
คนนี้จีวา อยู่กับพวกเราสองคนในรายการ ลุยวิท
ลุยวิท
ลุยกับแยมค่ะ
ลุยกับจันมินค่ะ
อ่าวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะจัดมิน
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โตเกียวพลาซ่าสาขาหทัยราษฎร์นั่นเองค่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าวันนี้พวกเราสองคนจะไปทำอะไรอะตามพวกเราไปดูกันค่ะ
แต่ก่อนเราจะไปอ่ะเราขอ tie-in แบบเนียนๆนิดนึงนะอันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนลดอะไรอย่างงี้สำหรับคนที่มาซื้อของนะคะก็ซื้อเยอะก็ลดเยอะ
อ๋อแต่ดู
แล้วเราจะซื้อเยอะไหมอ่ะ
ดูจากที่พี่ๆเตรียมรถเข็นให้พวกเราแล้วโอ้โหน่าจะแบบให้เราช้อปปิ้งกระจายอะงบพี่ๆมีให้เท่าไหร่คะ
วันนี้ไม่มีงบให้ค่ะแต่มี mission ให้ค่ะ
เอ้ย
เอ้ ยมี mission ด้วยเหรอไม่เห็นบอกเราก่อนเลย
เอ้ย นั่นดิ
จะให้น้องแต่ละคนหยิบของมาคนละสามชิ้น แต่ในสามชิ้นห้ามซ้ำกันพอหนูหยิบมาปุ๊บพี่จะเอามาตรวจราคาดูว่าถ้าเป็นมือหนึ่งอ่ะจะราคาที่เท่าไหร่เอามารวมกันใครได้ราคามือหนึ่งรวมมากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ
เอ้
ว้ายถือว่าแบบยากอยู่นะคะเพราะว่านี่แบบไม่ค่อยเป็นคนช้อปปิ้งด้วยอ่ะเป็นคนแต่ช็อปของมือสองอย่างเดียว
ย อ่ะอ่ะ
หมายถึงว่าของมือสองที่ไม่ใช่อันนั้นนะเอ
เออ เออ
ออย่าเข้าใจผิดนะคะ
โอ้ยไม่เก่งเรื่องนี้ซะด้วยสิแต่ว่าเรื่องแข่งขันมันก็ยอมกันไม่ได้ปะ
อ่าเอาสิ
เอาสิเออ
เอาสิฉันต้องชนะเออเราเข้าไปกันดีกว่าค่ะเริ่ม mission กันเลยค่ะ โอ้โหแบบใหญ่มากอ่ะ
โอ้โห เพิ่งเข้ามา
ใช่
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนเยอะขนาดนี้
เนาะจากที่เขาแบบเปิดร้านวันแรกคือแบบโอ้โหคนวิ่งทะลักเข้าร้านเยอะมากแต่แบบวันปกติแบบเหมือนวันนี้เป็นวันอะไรอะวันอังคาร
โอ้ยมันเออใช่วันนี้วันอังคาร
ก็ยังแบบคนเยอะปกติเลยแบบที่จอดรถคือเต็มไปหมดเลยเนาะ
จริงมีอุปกรณ์โอ้โหถังน้ำแข็ง
เอิงเออ
เตาปิ้งเออมีครบ
เก้าอี้ด้วยเห็นไหมมีเบสมีกีตาร์แบบผู้ชายที่ชอบของมือสองแบบสามารถมาที่นี่ได้นะคะหรือว่าแบบใครมีแฟนแล้วสามารถชวนแฟนมาออกเดทได้เด้อ
มาช้อปปิ้งกันอะไรอย่างงี้
เออ โอ้โหมีตั้งแต่ของแบบราคาสิบบาทนี่ค่ะ
แจกัน เฮ้ย
สิบบาท
มีงบน้อยก็มาได้นะ
ใช่ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามีเงินแบบหนึ่งร้อยบาทสองร้อยเออ
อืม แต่เชื่อว่าแบบเอางบมาแบบพันหนึ่งอ่ะก็น่าจะได้หลายของแบบเอ๊ะ
แบบกลับไปแบบ
ได้ของกลับไปหลายอย่างเหมือนกัน
<laughs> ก็คืออู้ฟู่เลยนะมาที่นี่คืออู้ฟู่เลย
เออ โอ้ยล็อกนี้น่าสนใจเพราะว่าเป็นรองเท้าโอ้ยแล้วรองเท้าก็ถือว่าแบบ
ก็คือรองเท้า ยังใหม่อยู่เลยนะนี่ว่าแบบ
ยังใหม่อยู่นะ
เนี่ยยังจากคู่นี้คือยังใหม่
อุ้ยแปดสิบบาท
หาถูกมากโอ้โหส้นสูงแปดสิบบาทดูสิคะแบบ
มันไม่มีรอยกันใช้งานเลยนะ
ใช่ ใครสนใจก็คือแบบสาวๆคนไหนสนใจสามารถมาดูได้นะส้นสูงถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แบบว่าสายประหยัดงบน้อย
เออ
อุ๊ย
โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันคืออะไร
เครื่องดนตรี น่าจะเป็นเครื่องดนตรีของคนญี่ปุ่นไง เราอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเราเป็นคนไทย
<laughs> เราเป็นคนไทยไง
เพราะเราเป็นคนไทย
โอ้ย
แต่เขาว่าเขาเล็งอันนี้ไว้ว่ะ
เอาละ
สะดุดตากับอันเนี้ยคิดว่าแบบ เออเขาเคยเห็นแบบว่าคนจีนแบบชอบเอาแบบอันเนี้ยมาเป็นแบบ
มาดูแบบมงคลอะไรอย่างงี้ป่ะ
เออรูปอะไรนะผนังแล้วแบบว่ามีการประมูลแบบจากรูปภาพแพงอยู่นะ
อ่า
เออ
ก็เอาเลยเพราะว่าแจ็คยังไม่เอา
ได้แล้วค่ะชิ้นแรกเราเปิดประเดิมชิ้นแรกของเราก่อนเลยขิงไว้ก่อนว่าของเราแพงแน่นอน
เข่ง เอาจริงๆคือแบบไม่คิดว่าเขาจะติดราคาทุกอันนะแต่อันนี้คือเขาติดทุกอันเลยจริงๆอันนี้คือป้ายอยู่ไหนนะแป๊บนึงฉันน่าจะหาไม่เจอ
แพงปะ ดูหน่อย อ๋อป้ายหลุดตรงนี้
แต่เขาติดนะแต่ว่าป้าย
เออเขาติดนะติดทุกใบแต่ป้ายหลุด
นี่ไงอันอื่นติดหมดเลย หลักร้อยร้อยต้นต้น
บางอันก็ไม่ถึงร้อยนะหลักสิบเอง
จริงเหรอ
ใช่ วิรองเท้า
หุย อันนี้คือ Converse เลยทุกคน
Converse All Star
อ๋อราคาปกติแบบน่าจะเป็นพันเพราะฉะนั้นฉันได้ของละหนึ่งอย่าง
ใช่ โอ้ย
รองเท้าละกัน
ได้ไม่เป็นไรเอาไปไม่ของฉันฉันคิดอยู่แล้วว่าของฉันแพงแน่นอน
อันนี้ก็แพงเพราะปกติราคาก็เป็นพันอะแต่อันนี้คือเหลือสองร้อยห้าสิบ
เราจะซื้ออะไรอีกดีนะอุ้ยข้างล่างก็มีนะคะโอ้โห ทาโกยากิ
เออ
อ๋อ โอ้โหยัง
อยู่ดีๆก็กลายเป็นเชฟ
โอเคแบบ ร้อยห้าสิบบาทเองอะคุณผู้ชมคือยังใหม่อยู่เลยอันนี้สามารถเอาไปขายต่อได้นะเนี่ยทำกำไรได้นะบอกไว้ก่อน
ซื้อซื้อเอ้ยเราซื้อไปไหม
ล่าเอาไหมล่ะ
หุย
เราซื้อไปขายคนอื่นดีไหม
อย่าลืมนะถ้ามือหนึ่งมันจะราคาเท่าไหร่
เออ งั้นก็เอาเลยแล้วกัน
เอาเอาเลยเหรอ
เอาเลย โอ้โห
ของมันมีอีกเยอะนะระวังจะแพ้นะ
ไม่เป็นไรเราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเลือกทีหลัง
เออ
ตัวการ์ตูนหายากเห็นปะ
อุ้ยเรือ
ของญี่ปุ่น ถ้าเราจะเอาอะไรในโซนนี้เราต้องให้พี่ๆหยิบให้นะ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างราคาสูงเหมือนกันค่ะ แล้วก็เหมือน่เป็นลิขสิทธิ์ด้วย
ใช
ผู้ชนะมีรางวัลอะไรไหมคะ มีแบบ
มีมี
รางวัลปลอบใจ
อุ้ย พอมีรางวัลแล้วแบบเออเออ
มีรางวัลมี
น้ำ น้ำแดงสักแก้ว
ให้
น้ำแดง
น้ำแดงสักแก้ว
ยิ่งใหญ่กว่านั้น
เอ้
เฮ้ย
ย เริ่มแบบอยากรู้แล้วว่ารางวัลอะไร
แต่ตอนนี้เอ้ยเมื่อไหร่จะหาของให้เจอ
เฮ้ยสะดุดตากับหนึ่งอย่างแต่น่าจะเอาลงมาไม่ได้นะคะเพราะว่า มันอยู่ข้างบน โอ้โห เป็นชิ้นนี้ละกันชิ้นที่สอง แต่ว่ามันเอาลงมาไม่ได้เนาะ เดี๋ยวเรามาตรวจราคากันไว้ที่หลังละกันเออ
อันนี้คือชิ้นที่สอง
ใครที่แบบชอบแบบติดผนังให้ดูแบบ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยหรือว่าใครที่ทำร้านอาหารอะไรเงี้ยก็สามารถแบบซื้อไปติดได้คือมันสวยมาก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปเลยโซฟาเก้าอี้ตู้โต๊ะเครื่องแป้ง
อืมใช่มาหมดครบจบที่เดียวชั้นวางทีวีอะ
เออเก้าอี้ทำงาน
เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกแบบ
ไปด้วยกัน
ได้สิ่งที่อยากได้แล้วนะคะแบบมองไปแล้ว
อ๋อคิดออกว่าเหรอว่าแบบอยากได้อะไรอ่ะ
รู้แล้ว
เออต้องแบบราคาแพงอย่างเขาอะคิดออกแล้วเพราะว่าเขาอะแอบเล็งไปเห็นซอยนึงแต่แบบอุบไว้ก่อนให้เลือกก่อนละกันว่าแบบอยากได้อะไรนะ
คิดออกยัง อ่า ตอนนี้เจอละน้อง figure ไหนแพงสุด อุ้ยอันนี้เคยเห็น ชิ้นที่สามของเรานะคะ ก็เป็นอันนี้เลย โอ้ยตอนนี้ก็แบบครบสามชิ้นแล้วอะทุกคนเชื่อว่าราคาแบบเกินแน่นอน
เออ ไม่เป็นไรให้ขิงไปก่อนเดี๋ยวเจอของเราอืม
ปกติเขาจะว่ากันว่าหัวเราะที่หลังดังกว่าใช่ปะแต่อันเนี้ยหัวเราะก่อนชนะค่ะ
ใช่ ให้ก่อนให้ก่อนเดี๋ยวรอของเราอีกแป๊บนึง โอเคได้ยัง
ได้ละครบละ
ไปกันค่ะเราก็จะไปกันอีกซอยหนึ่ง
ชิล
พี่อันนั้นเขาไม่เอาไปเอง
อ๋อ
อ๋อ
ของในตู้เขาไม่เอา
งั้นเดี๋ยวเอาฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมาเอานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราฝากไว้ก่อนเนาะ
ได้ อ่ะไหนเลงอะไรไว้พูดสิ
เขาเล็งกระเป๋าแบรนด์เนมไว้ค่ะข้างหน้า
เฮ้ย มีด้วยเหรอ
เออจริงๆที่นี่มีกระเป๋าแบรนด์เนมด้วยนะ เดินเข้ามาคือหันมาทางขวาคือเห็นเลยว่ามีกระเป๋าแบรนด์เนม
แรงมาก
เอ อคุณพี่คิดว่ากระเป๋าใบไหนแพงที่สุดคะแบบมีแนะนำไหมคะ โอ้โห เป็นแบรนด์เลยนะคนแบรนด์ Luxury ด้วยนะคะ ดูนี่แบรนด์อะไร โอ้โห ขอดูราคาป้ายก่อนนะคะเท่าไหร่ อุ๊บ ขนาดมือสองราคาป้ายยังแบบราคาขนาดนี้จ้ะแต่ว่าราคาจริงอาจจะเท่าไหร่
รู้สึกเริ่มท้อแท้อ่ะจะสู้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราจะบอกราคานะ เก้าพันเก้าร้อย บาท ขนาดราคามือสองนะ เออ
เอาแล้วชีวิตเราที่เราเลือกมาคือพันต้นทั้งนั้นเลยนะ
เราบอกแล้วว่าเนี่ย หัวเราะดังกว่ามีอยู่จริง อุ๊ย
หัวเราะที่หลังอะนะ
เออหัวเราะที่หลังดังกว่ามีอยู่จริง
เออ ไม่รู้แหละตราบใดที่ยังไม่เช็คคะแนนจนจบเราอาจจะชนะก็ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ป้า
ฉันชนะฉันขิงไว้ก่อน เช็คราคาเลยค่ะ อยากรู้แล้วแบบใบนี้เท่าไหร่
เออเอาไหม
เออ ระหว่างรอที่แบบว่าพี่ๆเขาแบบคิดคะแนนแล้วก็คิดราคากันว่าของใครจะชนะ
นะคะ
เราไปเดินเล่นกันต่อดีไหมระหว่างค่าเวลาไปกันค่ะ
ได้ แล้วก็เดี๋ยวมาชมกันที่หลังเนาะ เรามาถามความรู้สึกกันดีกว่าว่าแบบเป็นยังไงกับการได้มาที่นี่วันนี้
รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจมากมาเห็นแบบโอ้โห สินค้าหลากหลาย แบบไม่ว่าจะเป็นของใช้เครื่องประดับเสื้อผ้ารองเท้าแบบโอ้โห
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ ตอนแรกอะเขาเขาคิดว่าแบบราคาแพงมากแต่พอมาถึงแล้ว โอ้โห ราคาถูกมากติดป้ายทุกชิ้น
จริงติดป้ายทุกชิ้นจริงๆคือไม่มีอะไรไม่ติด
ใช่ เออ ราคาเริ่มต้น
ถ้าไม่ติดคือมันมันหายไปแค่นั้นเอง
เออ ราคาเริ่มต้นหลักสิบ
จริงหลักสิบ
ก็คือสิบบาทก็คือสามารถเดินเข้ามาซื้อได้เลย
ใช่
แล้วว่าจ๊ะรู้สึกยังไงที่แบบมาที่นี่ครั้งแรกปะ
วันนี้ก็แบบรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกไม่เคยแบบไปเที่ยวหรือว่าไปอะไรแบบนี้มาก่อนพอมาถึงก็แบบเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะ พอเข้ามาอุ๊ยมันเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันมีแบบอันนี้อ่ะชิ้นเล็กน้อยสิบบาทก็ซื้อได้แล้ว
เออ เออ
มีแบบถุงสุ่มด้วยนะในราคาเพียงแค่สิบบาท
เออ เออ ที่เราไปดูเมื่อกี้เนาะ
เออว่าแบบมันจะมีอะไรบ้างพอเข้าไปเรื่อยๆนี่แบบเริ่มถูกใจแล้วอยากได้นู่นอยากได้นี่เพราะว่ามันก็จะมีทั้งของมือหนึ่งกับมือสองเนี่ยผสมกันมาเลย
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากมานะร้านเนี้ยเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา
อ่า
สิบนาฬิกาถึงสองทุ่มเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็จะหยุดทุกวันจันทร์นะคะทุกคนอย่ามาวันจันทร์นะถ้ามาแล้วคืออดซื้อของเพราะว่ามันปิด
เออ พลาดเลย แต่พนักงานแอบกระซิบมาว่าของเขาแบบลงตู้ทุกวันเลยนะคะ
ใช่แต่ตอนนี้รู้สึกว่าของรางวัลเราไปไหน
เออ ลืมอะไรไปป่ะเหลือเหมือนเหมือนนี่ยังไม่ได้อะไรเลย
มันมันมันจะปิดรายการอยู่แล้วแต่ของรางวัลยังไม่มาถึงเลย
โอ้
เรามีของรางวัลให้คนชนะ
อะ พี่พี่ขา อ่ะคนแพ้ได้
โอ้โห แบบโอ้
โอ้โห มันคือสิ่งที่เราเล็งกันไว้ตอนต้น
เออที่เราดูตอนต้นไปดูแบบตอนต้นของคลิปนะ
แล้วคนแพ้ได้อะไรคะ
แพ้เราก็มีค่ะ
เอ้ยน้องตุ๊กตา
จ้า
เฮ้ย
น้อง
แต่ก็ถึงจะเป็นรางวัลปลอบใจแต่ก็ราคาแพงนะสองร้อยเลยอ่ะเออชอบปะชอบของรางวัลปะ
สองร้อยห้าสิบ ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร
อ๋อ
ก็ภูมิใจกับของถึงแม้ว่าเราจะไม่ชนะก็ตามใช่ไหมลูก เป็นนางร้ายก่อน
รู้สึกแบบดีใจมงก็ลงได้ถ้วยรางวัลด้วยโอ้ชอบมาก
ไม่เป็นไร วันนี้เราอาจจะแพ้แต่ว่า อี พี หลังๆ อี พี ต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะชนะก็ได้เดี๋ยวไว้มาแก้ตัวใหม่นะคะทุกคน
ได้สิเราก็ไม่ยอมแพ้อยู่ดีโอ้ยเสียดายเนาะวันนี้พี่ๆทีมงานชอบแบบเซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลย
เออ เออจริง แต่ก็น่าเสียดายนะแบบเวลาของเราแบบหมดลงแล้วว่ากำลังแบบสนุกเลยก็สามารถติดตามพวกเราได้นะคะในรายการ
เออ ลุยวิทย์
ลุยวิทย์
อ่า
อ่า อี พี หน้าจะไปที่ไหนหรือว่าแบบไปทำ mission อะไรเนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ
ทางช่อง RUSH Stories อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย